ไปกันที่อีกเรื่องหนึ่งค่ะตำรวจเมืองคอนไปเร่งติดตามจับกุมตัวพระอาจารย์ดอนค่ะพระอาจารย์ดอนนี่โดนตามหมายจับคดีเคนะคะแล้วก็มีการคาดการณ์ว่าพระอาจารย์ดอนน่าจะหลบหนีไปไปกบดานอยู่ที่บ้านเกิดที่จังหวัดพัทลุงค่ะ พระอาจารย์ดอนเป็นใครต้องบอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งเอฟเฟกต์ผลพวงจากเรื่องของทิดกาโตะนะคะที่โยงมาถึงพระอาจารย์ดอน พระอาจารย์ดอนเป็นคนกลางค่ะเป็นพระคนกลางที่เข้ามาวิ่งเต้นหวังจะปิดข่าวเช้าๆของอดีตพระกาโตะ ก่อนที่จะถูกแฉว่าพระอาจารย์ดอนนี่แหละมีหมายจับในคดีเช็คด้วย วันนี้ตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่วัดค่ะ แล้วก็พบว่าพระอาจารย์ดอนนั้นปิดกุฏิไปแล้วนะคะไม่เจอตัวพระอาจารย์ค่ะแล้วกุฏินี้ล็อกกุญแจมาตั้งแต่วันที่สองพฤษภาคมจนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครติดต่อได้คาดการณ์ว่าพระอาจารย์ดอนน่าจะหลบหนีไปที่บ้านเกิดในจังหวัดพัทลุง ขณะที่พระครูการามซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดวังตะวันออกบอกว่าพระอาจารย์ดอนนั้นเป็นพระที่บวชในจังหวัดพัทลุงแล้วก็มาจำพรรษาที่วัดวังตะวันออกนานกว่าสิบปีแล้วนะคะตามปกติถ้าไม่มีเรื่องสำคัญก็ไม่ได้พบหน้าพูดคุยกันต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำหน้าที่แล้วก็ไม่ทราบมาก่อนว่าพระอาจารย์ดอนนั้นมีหมายจับ ส่วนประเด็นเรื่องของเงินวัดจำนวน หกแสน บาทที่อดีตพระกาโตะเบิกมาใช้หวังจะมาปิดข่าวเช้าๆเนี่ยนะคะและล่าสุดอดีตพระกาโตะก็นำเงินจำนวนนี้ไปคืนแล้วทางเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชฝ่ายมหานิกายมีการสั่งให้ตรวจสอบเรื่องนี้แล้วค่ะ